องค์ประกอบของรัฐบาล
ครับผม
ปีกว่าแล้วนะครับ
ฮะ
ที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ดูเหมือนคะแนนนิยมเนี่ยไม่ได้เพิ่ม
ครับ
และมีแต่จะลดลง
ฮะ
ตรงนี้
ครับ
เขาจะสู้กับการช่วงชิงที่จะเกิดขึ้นได้ไหมครับ
เอ่อผมเรียนก่อนนะภูมิใจไทยเนี่ยก็มีจุดอ่อนนะครับ นะครับถ้าเราตามเหตุการณ์เนี่ยนะครับเราจะจะพบว่าคือภาพลักษณ์เนี่ยนะครับคือคนก็รู้สึกว่าเออเป็นพรรคบ้านๆนะครับยังไม่ยังไม่ใช่พรรคที่จะโกอินเตอร์อ้าวเราพูดกันตรงๆนโยบายที่บอกว่าพูดแล้วทำเนี่ยที่สำเร็จจริงๆเนี่ยก็เห็นมีอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องกัญชา นะครับแต่เรื่องที่สัญญาใหม่ในรอบนี้นะครับเอาผมยกมาสองเรื่องแล้วกันทั้งนั้นที่ทำได้เลยนะก็ต้องถามอนุทินว่าจะทำกี่โมง เรื่องที่หนึ่งเรื่องภาษีบ้านเกิดเมืองนอนนะครับผมพูดจริงๆนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการ ให้พวกเราเนี่ยนะครับบริจาคภาษีเราเหมือนกับเราบริจาคให้พรรคการเมืองเนี่ยนะครับแต่ให้เราไปมีทางเลือกว่าเราจะบริจาคให้เทศบาลไหนอบตไหนซึ่งอันนี้มันทำได้เลยทันที โดยกระทรวงมหาดไทยหารือกับกระทรวงการคลังซึ่งนี้มันง่ายมาก นะครับคำถามคือเมื่อไหร่จะเริ่มทำใช่ไหมครับซึ่งประเด็นแบบนี้มันเขาเรียกว่ามันเป็นนโยบายอินเตอร์ นะครับแต่ยังไม่เห็นว่าทำนะครับอันที่สองเนี่ยเรื่องของโซลาร์เซลล์ฟรีพี่หมูกับพี่ใหม่ก็จำได้
ฮะ
นะครับวันนี้ อนุทินคุมกระทรวงมหาดไทยคุมทั้งการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคำถามคือเมื่อไหร่โซลาร์เซลล์ฟรีจะมานะครับเพราะนั้นประเด็นนี้เนี่ยผมถึงบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยนะครับก็ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วย นะครับว่าถ้าจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับไอ้คำว่าพูดแล้วทำเนี่ยนะครับวันนี้จะทำกี่โมงเพราะพูดไปแล้วไงเมื่อตอนหาเสียงแต่ที่มันยิ่งกว่านั้นก็คือว่า ต้องยอมรับว่าการเมืองสไตล์ภูมิใจไทยนะครับคือสไตล์บ้านใหญ่ ปัญหาของการเมืองแบบนี้คือใช้สตังค์เยอะ พอใช้สตังค์เยอะนะครับไอ้ความเสี่ยงที่จะถูกสอยถูกแขวนโดยกกต.หรือถูกร้องในการเลือกตั้ง ก็เยอะตามไปด้วยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับด้วยสไตล์ของบ้านใหญ่เนี่ยนะครับก็แน่นอนแหละว่าก็ต้อง พูดตรงๆนะแสวงนะครับหรือว่าไปสร้างศักยภาพผ่านการต่อรองเรื่องงบประมาณแผ่นดิน
อืม
ผ่านกลไกที่ตัวเองนะครับรับผิดชอบในกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับแล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีกลไกสวนะครับซึ่งก็จะต้องไปตั้งองค์กรอิสระ นะครับก็แน่นอนแหละครับพรรคภูมิใจไทยก็ต้องเดินเกมแบบนี้
ครับ
นะฮะคราวนี้ ฝ่ายเพื่อไทยเองนะครับวันนี้เนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอะไรมากมายหรอกครับ ก็ต้องเร่งทำผลงานในนโยบายเรือธงที่ตัวเองสัญญาไว้
อืม
นะครับก็ทำให้ได้มากที่สุด
อืมฮึ
นะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนไงฮะว่าโครงสร้างนะครับคะแนนวันนี้นะครับก้อนสีส้มเนี่ยไม่ต้องไปห่วงอะไรเขาหรอก นะครับไอ้นั่นเนี่ยเดี๋ยวเขาแข่งกับตัวเอง นะครับถ้าเขาทำไม่ได้มันก็อยู่ในก้อนนั้นนั่นแหละ
อืม
นะครับแต่ที่จะต้องมาแบ่งกันเองเนี่ยนะครับระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยอันนี้คือก้อนที่ช่วงชิงกัน
อืม
นะครับ
อืม
โครงสร้างมันเป็นแบบนี้คือวันนี้เนี่ยนะครับคือพวกสีส้มเนี่ยนะครับก็คือพวกเอเลี่ยนไงพี่
อืม
อืม
คือถ้าสีส้มมานะครับทุกฝ่ายที่เหลืออยู่ที่เป็นรัฐบาลอยู่เจ๊งหมด
อืม
นะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าคนที่เขาเป็นรัฐบาลอยู่ฝ่ายที่เป็นรัฐบาลอยู่ขนาดนี้พูดตรงๆนะล้วนแต่ได้รับประโยชน์จากเรื่องเดิมๆทั้งสิ้นเพราะนั้นจุดร่วมของพรรคเหล่านี้นะครับแม้ว่ามันจะตีโทษนะครับแม้ว่าจะตีกันแม้ว่าจะแข่งกันนะครับจะเอามีดเสียบหลังกันนะครับแต่นะครับถ้าขืนให้สีส้มเข้ามาแล้วก็ทุกพรรคที่เหลือเจ๊งหมด
อืม
นะครับเพราะนั้นทุกพรรคปีกนี้เนี่ยรู้รู้ดีแต่ผมถึงได้บอกนะฮะอันความสามัคคี นั้นดีแน่อันนั้นดีแท้จะให้แน่ต้องให้กูเป็นหัวหน้า นะครับสามัคคีแน่แต่ต้องให้กูเป็นหัวหน้าเพราะนั้นตอนนี้แดงกับน้ำเงินเขาแย่งกันเป็นหัวหน้า
<chuckles> อืม
นะครับ
ครับอืม
ครับ